สวัสดีครับ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้รู้จักกับโรคซิฟิลิส เราได้รู้จักกับโรคหนองในแท้ไปแล้วนะครับ แต่โรคที่ทุกคนน่าจะกังวลมากที่สุดสำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นคือการติดเชื้อไวรัส HIV นั่นเองครับ การติดเชื้อไวรัส HIV นะครับจากการมีเพศสัมพันธ์นั้น สามารถที่จะติดเชื้อได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าการเป็นการมีเพศสัมพันธ์จากระดับชายชายหญิงหญิง หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับ อัตราการติดเชื้อเนี่ยจะไม่เท่ากัน แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีโอกาสติดเชื้ออยู่นะครับ วิธีการป้องกันที่ดีนะครับ ก็คือการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับ เวลามีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพศสัมพันธ์ทางปกติช่องคลอด เพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก หรือเพศสัมพันธ์ทางช่องปาก ซึ่งก็ต้องเลือกถุงยางอนามัย และวิธีใช้ถุงยางอนามัยให้เหมาะสมกับแต่ละช่องทางด้วยเช่นกันครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่งได้รับเชื้อมาหรือว่าเพิ่งมีความเสี่ยงเนี่ยบางครั้งอาจจะตรวจไม่เจอแอนติบอดีต่อเชื้อ HIV นะครับ เราเรียกช่วงนี้ว่าช่วง window period นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 1-3 สัปดาห์นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีความเสี่ยงและต้องสงสัยจริงๆ ก็แนะนำให้ตรวจซ้ำในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ การตรวจ 2 ครั้งจะช่วยยืนยันผลได้ และในกรณีที่พบว่าการตรวจผล HIV นั้นเป็นบวกแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เราแนะนำให้ใช้ยาต้านไวรัสทุกรายเลยนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าระดับภูมิคุ้มกันนั้นจะลดลงหรือยัง หรือว่าปริมาณไวรัสนั้นเป็นเท่าไหร่ เนื่องจากว่าการรักษาเร็วนั้นจะส่งผลทำให้การควบคุมโรค การกดไวรัสนั้นทำได้ดีนะครับ ผลข้างเคียงแทรกซ้อนเนี่ยก็จะลดลง นอกเหนือจากนั้นนะครับ การที่ตัวเราผู้ติดเชื้อเนี่ยสามารถที่จะรับยาต้านไวรัส แล้วก็กดเชื้อไวรัสจนกระทั่งทางการแพทย์เราเรียกว่าตรวจพบไม่ได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ 20 ตัวต่อเลือด 1 ซีซีเป็นต้นไปลงไปเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าตรวจไม่พบนะครับ ก็ทำให้เกิดความปลอดภัยโอกาสจะแพร่เชื้อไปสู่คู่นอนไปสู่คนอื่นเนี่ยก็จะลดลง ดังนั้นการรักษานอกเหนือจากช่วยเหลือตัวเองให้ไม่มีผลข้างเคียงแทรกซ้อนแล้ว ก็ยังเป็นการปกป้องไม่ให้คนอื่นนั้นติดเชื้อไปจากเราด้วยนั่นเองครับสำหรับยาต้านไวรัสนะครับ ในคนที่เป็นผู้ป่วยปกติทั่วไปไม่มีข้อห้ามในการใช้ยาไม่ได้แพ้ยา ไม่มีการติดเชื้อร่วมอย่างอื่นนะครับ ยาต้านไวรัสปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นยาต้านไวรัส 3 ชนิดนะครับ ซึ่งรวมกันอยู่ในเม็ดเดียวนะครับ ก็จะทำให้สะดวกในการรับประทานยานะครับ และยาต้านไวรัสปัจจุบันที่เป็นสูตรมาตรฐานที่ใช้ในองค์การอนามัยโลก หรือว่าสถาบันโรคติดเชื้อต่างๆ ทั้งในอเมริกาและยุโรปเนี่ยประเทศไทยเราก็มีใช้นะครับก็จะเป็นยาผสมกันนะครับ มี 3 ตัวอยู่ใน 1 เม็ดนะครับ ข้อดีก็คือ สามารถกินได้ง่ายนะครับ ไม่ลืมนะครับ ผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยหรือไม่ได้เยอะไปกว่าการกินยาเม็ดแยก ประสิทธิภาพก็ไม่ได้แย่ไปกว่าการกินยาเม็ดแยก แต่ข้อดีก็คือสะดวกง่าย เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการรักษาได้ดีนะครับ ปัจจุบันนี้ยารักษา HIV หรือยาต้านนั้นผลข้างเคียงแทรกซ้อนนั้นน้อยมากนะครับ เรื่องของการแพ้ยาเนี่ยทุกคนมีได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาชนิดใด แต่ถามว่าตัวผลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงต่อตับต่อไตนะครับ โอกาสแพ้โอกาสที่จะเกิดโรคซึมเศร้า โอกาสที่จะเกิด คลื่นไส้อาเจียนเนี่ยนับว่าน้อยมากแล้วเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย ท่านสามารถจะเข้ารับ ยาได้ จากสถานพยาบาลทุกๆที่ที่มีสิทธิการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประกันสังคมนะครับ บัตรประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิของการเบิกจ่ายกรมบัญชีกลางนะครับ ก็สามารถเข้ารับบริการได้ หรือว่าถ้าต้องการรักษากับคลินิกเอกชน ปัจจุบันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าท่านก็จะต้อง ชำระค่าใช้จ่ายเอง ซึ่งราคายานั้นปัจจุบันนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็แล้วแต่สถานพยาบาลนะครับ ค่ารักษาพยาบาลโดยค่ายาอย่างเดียวเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,800 บาทต่อเดือนนะครับ การใช้ยาก็จะใช้ไปตลอด ดังนั้น ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมต้นทุนราคายาได้เนี่ยก็จะทำให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองมากในการรักษาในระยะยาว เพราะต้อง ชำระเงินในเรื่องของการตรวจติดตามผล การวัดปริมาณไวรัสในแต่ละปีด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความเสี่ยงนะครับที่จะติดเชื้อ HIV ติดเชื้อทางหรือติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นมาแล้ว การเข้ารับการตรวจ HIV ในเวลาที่เหมาะสม นะครับ แล้วก็ให้การรักษาเลยเพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ จึงเป็นการรักษามาตรฐานที่ปัจจุบันนี้ทำกันนั่นเองครับ